สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ป้าก็มาทำ ลอดช่องอ่ะพี่น้องนะคะ ก็จะนะฮะบอกทีนึงนะคะอันนี้ป้าอยากกินลอดช่องอ่ะพี่น้องป้าก็เลยต้องแบบมาทำลอดช่องกระทันหันเลยนะคะ พี่น้องนะก็จะมีนะคะส่วนผสมนะคะ ป้าก็ลองทำดูนะคะ พี่น้องก็จะมีนะคะแป้งข้าวเจ้า1ถ้วยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็แป้งมันนะคะ1ถ้วยลงไป แป้งเขียวค่ะถั่วเขียว1กับถ้วยเหมือนกันนะคะพี่น้องจากนั้นปั๊บได้นำนะคะพี่น้อง นำนะคะแป้งนะคะพี่น้อง นะผสมกันแล้วก็เรียบร้อยจากนั้นปั๊บเราเอาน้ำนะคะ น้ำใบเตยนะคะพี่น้อง นะคะใบเตยไปปั่นนะคะพี่น้องกับ อะไรนะคะปั่นกับน้ำ นะคะ น้ำปูนใสนะคะพี่น้องเราก็ เนี่ยผสมว่ามัน แป้งมันเยอะกันนะ ผสมกับน้ำปูนใสนะคะพี่น้องไปปั่นผสมกันกับ ไม่กับใบเตยนะคะพี่น้องจากนั้นเราก็เอามากรองนะคะ กรองเสร็จแล้วปั๊บเราก็นำแป้งนะคะพี่น้องเอามาผสมกันอย่างเงี้ยเอามากวนค่ะกวนไฟอ่อนๆนะคะพี่น้อง กวนไฟอ่อนๆนะคะ นี่เราก็จนกว่าแบบ ยังไงอะ แป้งให้มันสุกนะคะให้มันขาวแล้วจากนั้นเราก็เตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยค่ะพี่น้องนะคะน้ำเย็นเนี่ยแช่เอาไว้จัดๆนะคะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกจากนั้นเราก็เอาไว้สำหรับแป้งสุกเอามาอันนี้ค่ะพี่น้องเอามาบีบนะคะเครื่องอยากกินค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่า ท่านนึกอยากกินอะไรเนี่ยป้าก็จะทำแบบ อย่างรวดเร็วเลยนะคะ อากาศช่วงนี้กำลังเริ่มเย็นค่ะกลางคืน เริ่มเป็นหวัดอากาศนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ นี่หลังจากนั้นที่เราได้แป้งนะคะพี่น้องผสมกัน3อย่างนะคะพี่น้อง เราก็จากนั้นก็เอาน้ำปูนขาวนะคะไปปั่นผสมกันกับน้ำใบเตยแล้วก็กรองเรียบร้อยนะคะพี่น้องจากนั้นปั๊บเราก็นำมาค่อยๆกวนไฟ กลางค่ะพี่น้องนะคะ ลอดช่องดูซิว่าจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่ครั้งแรกนะคะ จากนั้นปั๊บเราก็ใช้กวนค่ะพี่น้อง เราอยากเติมสีนะคะเราก็เติมสีได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดสีมันอ่อนนะคะพี่น้อง ป้าก็เติมสีไปนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่าใบเตยอ่ะป้าใส่ไป10ห่อแต่อันนี้รู้สึกว่า ดูดิมันจะออกสีธรรมชาติ นะเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ไฟกลางค่ะต้องใจเย็น นึกอยากค่ะพี่น้อง นะบางกลางวันอากาศร้อนๆอ่ะไม่ได้กินของหวานนะคะ นานแล้วป้าไม่ได้กินของหวานนะคะเพราะว่าแบบลดความอ้วนด้วยนะคะพี่น้องนะ ในจุดนี้ดูสิ เราจะเติมสีก็ได้นะคะเราก็มีสี นะคะโอ้ยเป็นคนใจร้อนพี่น้องเลย เนี่ยเราค่อยกวนเขาบอกว่าถ้าเกิดกวนไปแล้วเนี่ยจนกว่าแป้งจะสุกจะใสนะคะ อันนี้เราก็เตรียมน้ำเย็นนะคะนอกน้ำแข็งเอาไว้เวลานั้นได้มาบีบเนี่ยมันจะจับตัวกันแบบ แน่นนะคะพี่น้องจะจับตัว ลองดูซิว่าจะเป็นผลสำเร็จไหมอันนี้ อาจจะมืดนิดนึงนะคะพี่น้องเพราะว่า ป้าปิดสปอตไลท์ตรงบนไม่ได้เปิด ดูสิคะ แป้งก็จะเริ่มเหนียวนะคะเริ่มจะจับกัน เราก็จะกวนไปเรื่อยๆ กวนไปทางเดียวกันค่ะพี่น้อง ดูสิจะเป็นยังไง นึกอยาก เพราะว่าอย่างละถ้วยเนี่ยแป้งข้าวเจ้ามันอาจจะเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะทำส่วนน้อยนะคะ700 กรัมอย่างเงี้ย แป้งข้าวเจ้า700 กรัมแป้งมัน500 กรัมแป้งถั่วเขียว500 กรัมอย่างเงี้ย นะคะว่ามันจะสมดุลกันไหม มันเริ่มแห้งมันเริ่มนี่แล้ว ว้า ปวดแขนพี่น้องดูสิ จะสุกให้ไหมเนี่ย เขาบอกว่าถ้ามันเป็นไตเนี่ย ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันก็จะนั่นเองมันก็จะสุกเองนะคะ กวนไปเรื่อยๆ สีมันอาจจะอ่อนนิดนึงนะคะพี่น้องสีธรรมชาติ ใบเตยหอมใบเตยค่ะ โอ้ยปวดแขน โอ้ย พูดถึงเราใช้ใบพายดีกว่านั้นเนี่ยมันจะดีกว่าตั้งเยอะเลยนะ ก็ได้กินก้นด้วย
Noch ein bisschen Fitzen.
เยอะ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเลย แขนไม่ไหวละ ใช้ใบพายดีกว่า ใบพายดีกว่าตั้งเยอะพี่น้องเลย เพราะตะกร้อนี่มันจะแบบค้าง อันนี้เราก็ยังได้แบบ กวนมันถึงก้นมันค่ะ ใช้ใบพายดีกว่าเยอะ โอ้โห ปวดแขนไม่ค่อยได้ทำแบบนี้มานานเลยค่ะพี่น้องไม่เคยทำเลย ครั้งแรกนะคะ ว่าจะสำเร็จไหม โอ้ยเยยเยเรายิ่งทำงานมาเหนื่อยปวดแขน มานั่งกวนแป้งอีกโอ้โหแม่คุณเลย นี่ไฟอ่อนนะคะเนี่ย เลข6เองนะคะ โอ้ย เปลี่ยนมือก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย แป้งก็เริ่มเนียนนะคะเนี่ย พูดถึงอุ้ยอยู่ดิ แป้งเริ่มเนียนอะไรไง โอ้ย แป้งมันจะเหนียวไปเปล่าเนี่ย สำเร็จไหมเนี่ย โอ้โหเหนียวปึ๊กเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเหมือนตั้งเมเลยดูสิครับพี่น้องเอ้ย น้ำน้อยไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย ว้า โอ้โหพี่น้องว่ามันสุกไหมเนี่ย เนี่ยถือว่ามันสุกหรือยัง เหมือนตังเมเลยพี่น้องเลยฮะ โอ้ เพราะว่ามันนั่นเกินไปนะเนี่ย เติมน้ำกลัวลงไปอีกก็คงจะดีนะ เพราะว่ามันไม่สุก แป้งมันเริ่มสุกข้างล่างนะคะดูสิ เริ่มสีมันเปลี่ยนแล้วค่ะ ผิดสูตรแล้วปะเนี่ย โอ้ยเย่เย่เย่ ปวดแขนพี่น้องเลย ดูมันจะสำเร็จไหม <laughs> แป้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะแสดงว่า ถ้ามันใสๆนี่แสดงว่าแป้งมันจะสุกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยปวดแขน หายอยากเลย <laughs> โอ้ ดูสิ ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปอีกมันจะเป็นไงเนี่ย มันจะถูกหรือเปล่า แขนนะพี่น้อง สงสัยป้า ใช้แป้งมันเยอะเกินไปป่ะ แป้งข้าวเจ้าเยอะเกินไป โอ้ย มันอาจจะเหนียวจับตัวกันเยอะเพราะว่าอะไรนะคะ ถ้าเราเติมน้ำลงไปมันจะเป็นไงเนี่ย เติมน้ำสักหน่อยนึงมันจะเป็นไงเนี่ย มันเหนียวเกินพี่น้องเลย ถ้าหยอดน้ำลงไปนี่มันจะมีปัญหาไหมเนี่ย เราจะลองดูสิ เพราะว่า แป้งมันเยอะเกิน ป้าลองเสี่ยงดูนะครับพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าโอ้โหมันติดกระทะเลยอ่ะมันออกไม่ได้เลยค่ะ ลองดู เนี่ยมันจะได้เหนียวกันนิดนึงก่อนเนี่ยเพราะแป้งไม่สุก นี่ฮะ มันจะได้บีบลงได้ไง ป้าว่าเอาน้ำใส่ลงไปนิดนึงมันก็โอเคอยู่นะ ลองดู เป็นยังไงอ่ะเร่งไฟนิดนึง ไฟต้องร้อน เว้ย จะผิดพลาดทางเทคนิคไหมเนี่ย